ผู้ใดจะเอาไปคั่วใส่หม้อก็ได้
หลังจาก
จี่หมากเผ็ดกับกระเทียมแล้วแล้วเราก็สิมาตำรวมกัน เอาหมากเผ็ดที่เราจี่ไว้หรือคั่วไว้เอามาลงในครกเนาะเอามาตำให้ละเอียด ต้องได้ตำหมากเผ็ดก่อนเพราะว่าย้านมันฟงเข้าตา เอาเกลือใส่จักหน่อยก็ดีคือกัน แต่ว่าข้อยบ่ได้ใส่เลย จากตำหมากเผ็ดแหลกๆแล้วเราก็จะเอากระเทียมที่เราจี่ไว้นั้นปอกให้เรียบร้อยแล้วเอามาลงตำใส่นำกัน ถ้าหากว่าผู้ใดมีหอมบัวแดงเอาไปจี่และสามารถเอามาตำใส่รวมกันได้ ตำไปเรื่อยๆ จนมันละเอียดดีแล้ว แล้วเราจึงเอาใบผักบัวกับหอมป้อมที่เราเอาไปจี่นำกัน เอาไปใส่ไมโครเวฟก็ได้ ข้อยก็เอาไปใส่ไมโครเวฟก่อนแล้วจึงเอามาตำใส่รวมกัน เครื่องทุกอย่างที่ตำใส่รวมกันนั้นต้องสุก เพราะว่าเราต้องการเก็บแจ่วไว้ได้โดนที่สุด เครื่องทุกอย่างต้องผ่านความร้อน ยกเว้นเครื่องปรุงต่างๆ เราก็สิมาปรุง น้ำตาล แป้งนัว ปลาแดก แล้วแต่มักความเค็ม ซิมเบิ่งก่อน ถ้าบ่พอจึงเติมใส่ใหม่ ใส่น้ำมะขาม น้ำมะขามนี่ก็เอาไปต้มหรือว่าใส่ไมโครเวฟก่อนให้มันสุกก่อน ให้มันผ่านความร้อนแล้วจึงเอามาลงใส่แล้วก็ตำๆรวมกัน อันนี้จะเป็นลวกผักของข้อย แล้วตำแจ่วกับลวกผัก